เชื่อไหมคะว่าสองต้นนี้เนี่ยเสน่ห์จันแดงค่ะ แต่ มันคือเสน่ห์จันแดงที่ไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับเสน่ห์จันแดงค่ะ ด้านไหนคะเสน่ห์จันแดงเพื่อนๆซ้ายหรือขวาคะ ตอบถูกกันไหมคะ มันก็คือจันแดงทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ แต่วันนี้ค่ะ แอดจะพาทุกคนมารู้จักกับเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันแดงชลบุรีค่ะ ที่ คือเสน่ห์จันแดงแต่ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีเสน่ห์จันแดงชลบุรีอยู่บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เรียกได้เลยนะว่า เสน่ห์จันแดงมีเยอะมากค่ะ ยังไม่ใช่แค่สองชนิดนี้นะคะ แต่วันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูกันก่อนค่ะ ต้นนี้ก็คือ เริ่มที่ต้นนี้ก็คือก้านสีแดงค่ะ ใบสีเขียวนะมีสีแดงนิดหน่อยก็คือเสน่ห์จันแดง ที่เป็นเสน่ห์จันแดงปกตินะคะ ลักษณะของใบก็คือร่องใบอะค่ะ จะแบบไม่ลึกมาก แล้วก็จะเป็นใบยาวเนาะ ใบรูปเนี่ยค่ะ แบบเป็นรูปแบบนี้เลยรูปหัวใจ จะปลายแหลมนะคะ นี่ก็เป็นด้านบนที่เราจะสังเกตได้ชัดๆเลยค่ะ วันนี้แอดไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆก็เป็นภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำเป็นลักษณะคลิปให้ดู แต่นี่คือสีของจันเสน่ห์จันแดงนะคะ ซึ่งสีก้านเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์จันแดง ก็มีสีก้านออกสีแดงเลยนะคะ สังเกตได้แบบว่ายากมาก ซึ่งตอนแรกเนี่ยแอดก็คิดว่า เอ้ย เสน่ห์จันแดง มีแค่เสน่ห์จันแดงกับแดงโบราณหรือเปล่า พอเริ่มเห็นว่า เออ มีแดงโบราณ มีแดงชลบุรี แดงพิษณุโลก แดง นครศรี มีแดงสตูลอีกต่างหากนะคะ นะ แต่นี่ค่ะ หลังใบเนาะ ที่เพื่อนๆสังเกต ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันแดง หลังใบจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยจะออกสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ก็ค่อนข้างเรียกว่า ใบเนี่ยลักษณะเกือบคล้ายๆกัน แต่มันมีความแตกต่างค่ะเพื่อนๆ ซึ่งว่านเสน่ห์จันแดงเนี่ยเป็นว่านมงคลเมตตามหานิยมนะ ที่มีเขียนบันทึกไว้ในตำราว่านตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ สมัยเก่าก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีการนำมา ทำเป็น ผง ผงพระต่างๆนะคะ แล้วก็ทำเป็น เรียกว่า ของศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของที่นำมาบูชา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของว่านเสน่ห์จันแดงนั่นเอง ซึ่งเสน่ห์จันแดงนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะนำไปปลูกไว้ในบ้าน หรือว่าหน้าบ้าน หรือว่าในออฟฟิศได้ เพราะว่ามีมงคลด้านเมตตามหานิยมสูงมากนะคะ ช่วยให้มีคนรักนะคะ คนดูแล คนช่วยอุปถัมภ์ แล้วก็มีมงคลด้านการทำมาค้าขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันกับต้นเสน่ห์จันชนจันแดงนะคะ ชลบุรี ซึ่งตรงนี้แอดเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าได้ข้อมูลมานะคะ จาก ในกลุ่มนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ น้องป๊อปนะคะ ที่ส่งข้อมูลมาให้นะคะ ต้นเสน่ห์จันแดงชลบุรี เห็นน้องแจ้งว่าน้องบอกว่าคือไม่ทราบแน่ชัดว่าที่มาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเสน่ห์จันแดงชลบุรีก็มาบอกบอกกันบ้างนะคะ คือสิ่งที่สังเกตได้ก็คือลักษณะของใบเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะเนี่ยสีของก้านเนี่ยจะแดงเข้มกว่า แล้วก็ใบเนี่ยด้านล่างจะมีสีแดงเข้ม คือแดงแบบมีแดงด้วยอ่ะ ใบด้านล่างนะคะ แล้วก็นอกจากใบด้านล่างที่มีสีแดงเข้มแล้วเนี่ย หน้าใบก็ยังมีสีแดงด้วย คือมันไม่ได้ไม่ได้เขียวเลยเหมือนกับเสน่ห์จันแดงปกติธรรมดาของเราอะค่ะ แต่อันเนี้ยคือจะมีแบบเป็นสี สีออกแบบแดงที่หลังใบ แล้วก็มีสีแดงออกที่บริเวณหน้าใบด้วย แต่ออกเป็นสีแดงเข้มๆ ร่องใบก็จะลึกกว่านะคะ แล้วก็เวลาที่แทง เอ่อ หน่อใหม่ เออ ไม่ใช่หน่อใหม่ ใบใหม่นะคะ ใบใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นแบบสี สีแบบ เอ่อ เป็นสีแดงเลยนะคะ แต่ต้นเนี่ยนะคะ ก็คือสังเกตเนาะ เนี่ยนี่ก็คือใบของเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันแดงปกตินะ เสน่ห์จันแดงธรรมดานะคะ ใบเป็นแบบนี้ คือไม่ได้ เรียกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ มีความคล้ายคลึงกันมาก แยกกันออกมาแค่นิดเดียวก็คือเรื่องของสี สีของใบนะคะ สีของใบแล้วก็สีของก้าน ที่ ที่แบบ แดงชลบุรีเนี่ยจะมีความแดงมากกว่า แต่ว่าแดงธรรมดาเนี่ยคือแดงน้อยกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ภาพนี้จะเป็นค่อนข้าง ชัดนะ จะชัดกว่าเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมว่าแดงขนาดไหน แดงแบบนี้เลย แดง แดงเยอะมาก แดงหนักมาก แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ แต่ลักษณะใบเนี่ยแบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แบบเดียวกันกับสีแดง กับเสน่ห์จันแดงที่เราเห็นเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้อมูลนะคะ ที่ว่ามีที่มาอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่เนาะ ก็ สามารถที่จะติดต่อ เอ่อ มาที่ คอนที่ที่คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เผื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เอามาแบ่งปันกัน แอดจะทำคลิปไว้เผื่อให้เป็นความรู้นะคะ แบ่งปันกันในเรื่องของเสน่ห์จันทร์สำหรับคนที่รักเสน่ห์จันทร์นะคะ เห็นไหมว่าใบเนี่ยแดงเห็นไหมคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรี ใบแดง ก้านแดง แดงเข้ม นะคะ แล้วก็หน้าใบก็จะออกแดงเหมือนกัน แต่จะแบบออกแดงเข้มๆหน่อยนะคะ คือเขียวนั่นแหละ แต่ว่ามีแดงเข้มด้วยค่ะ เรียกว่าก็เป็นเสน่ห์จันทร์แดงอีกชนิดหนึ่งนะที่ คล้ายกันมากเลย แต่ก็แตกต่างกันนี่นะคะ ใบที่ขึ้นมาใหม่ เหมือนที่แอดบอกว่าพอใบขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เขาก็เลยเรียกกันว่าเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรี เห็นบอกว่าเอ่อมีในกลุ่มนะคะที่บอกว่าเขาปลูกเนาะเขาเลี้ยงเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรี แล้วก็มีลักษณะที่ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ มันคล้ายนะแต่มันไม่เหมือนกัน หลังใบเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังใบจะออกเป็นสีแดงเหมือนนาคเลยอะ คล้ายๆกันเลยเนาะ คล้ายๆนาค แต่มันก็คือไม่ใช่นาคนะคะ แต่เป็นแดงชลบุรี ก็ลองไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าที่เรามีกันอยู่เนี่ยใช่เสน่ห์จันทร์แดง ธรรมดาหรือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรี นะแล้วก็ใครที่มีแม่พันธุ์หรือว่าเอ่อลูกนะต้นแบ่งก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์นะคะไว้ด้านล่างได้นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะได้ต้นเสน่ห์จันทร์แดงชลบุรีนะคะไว้ มาเลี้ยงด้วยอีกอีกชนิดหนึ่งนะคะอีกชนิดหนึ่งก็สำหรับคนที่รักเสน่ห์จันทร์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมแอดจะมาทำคลิปให้ใหม่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเยอะๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ภาพนี้ก็จะค่อนข้างชัดมากเลยนะคะก็คือทั้งสองชนิดนี้เป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ แต่แอดไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมไอ้ต้นซ้ายมือคือจริงมันคือก้านแดงนะแต่ว่ามันมีก้านเขียวด้วยแซมเข้ามานะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเสน่ห์จันแดงแต่ว่าแดงชลบุรีคืออยู่ด้านขวามือซึ่ง ใบเหมือนกันมากนะคะมีความคล้ายกันมากต่างกันแค่ลักษณะสีของใบเท่านั้นเองค่ะนะก็ มีข้อที่คอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังข้อมูลนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ